สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ทุกท่านคะ มาฟังกันค่ะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นยังไงบ้าง ในรอบสัปดาห์นี้การงาน การเงิน ของท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ รวมไปถึงความรักด้วยนะคะ และจะบอกด้วยนะคะว่าสัปดาห์นี้ท่านจะมีโชค มีลาภหรือไม่ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ด้านการงานของท่าน เป็นสัปดาห์ที่การงานของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ท่านใดที่มีลูกน้องมีบริวารทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม เป็นสัปดาห์ที่การงานของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ การพูดคุยในหมู่คณะจะประสบความสำเร็จปรึกษาหารืออะไรก็มักจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดทำงาน เก่งไหวพริบดี ท่านใดที่ทำงานประจำ ถ้างานของท่านมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้นะคะ งานยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดี งานมีมาเรื่อยๆ อุปสรรคมีไหม ปัญหามีเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าจะมีคนเข้ามาสร้างความลำบากใจ หรือว่านำความอึดอัดใจมาให้กับท่านนะคะ อาจจะเป็น ใครบางคนเข้ามาจู้จี้จุกจิก มือไม่พายเอาเท้าราน้ำมาบ่นมาแนะนำนู่นนี่นั่นนะคะ ส่งผลให้ท่านจะเกิดความหงุดจะมีอารมณ์หงุดหงิดกับคนรอบข้างนิดนึง ฉะนั้นขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อน เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่การงานของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีท่านใดนะคะ ที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ท่านจะขายดีแต่ว่าท่านจะต้องขยัน พลิกแพลงการขายนิดนึง นั่นก็หมายความว่าจัดโปรโมชั่นได้ให้ทำ อย่าขายแบบเดิมๆทุกวันนะคะ พยายามปรับเปลี่ยนการขาย อย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่เฉยๆ ถ้าท่านพยายามปรับเปลี่ยนการขายจัดโปรเจกต์ เออขออภัยค่ะ จัดโปรโมชั่นที่แตกต่างกันไปในแต่ละวันนะคะ ท่านจะขายดี ยอดขายน่าชื่นใจ สำหรับเรื่องใดก็ตามที่ท่านมีความรู้สึกว่าอึดอัดลำบากใจเหลือเกินนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาและ ตกมาถึงในช่วงสัปดาห์นี้ด้วย มันจะมีเรื่องที่ทำให้ท่านวิตกกังวลใจอยู่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเรื่องในที่ทำงานหรืออาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้นะคะยังไงก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้นะคะทุกๆปัญหาในรอบสัปดาห์นี้ที่เข้ามาไม่ว่าท่านกำลังจะเผชิญปัญหาด้านใดก็ตามนะคะชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ท่านจะแก้ไขกับปัญหาได้แต่ท่านจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆแก้เพราะว่าท่านจะมีการจบจากปัญหาค่ะเรียกได้ว่าปัญหาเก่าๆที่คาราคาซังจะมีทางแก้ทางออกหรือไม่ก็ได้รับการแค่แก้ไขเรื่องอะไรก็ตามที่ท่านอึดอัดลำบากใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้สุดท้ายแล้วท่านจะมีทางแก้ทางออกแต่ท่านจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆแก้นะคะอย่าใจร้อนไม่ต้องวิตกกังวลใจแนะนำนะคะในรอบสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เหมาะแก่การ เหมาะแก่การทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ปรารถนาสิ่งใดมักจะสำเร็จแต่ท่านจะต้องหมั่นทำคุณงามความดีหาเวลาทำบุญหรือไม่ก็ถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นก็ให้ช่วยเพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านนั้น อาจจะได้ช่วยเหลือคนอื่นนะคะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างทั้งคนที่ทำงานและคนที่บ้านนั่นเองค่ะ เป็นนั้นว่าการงานของท่านยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีการงานไม่มีปัญหามากมีเรื่องให้วิตกกังวลใจเล็กๆน้อยๆแต่จะมีทางแก้ทางออกที่เอ่อเรื่องที่ท่านวิตกกังวลใจท่านไม่ค่อยใส่ใจนักหรอกนะคะบางช่วงท่านก็มีความรู้สึกว่าปล่อยๆไปบ้างแต่ว่าสิ่งที่ท่านจะได้พบเจอแน่นอนก็คือว่าจะมีคนนำความจุก อึดอัดลำบากใจมาให้มีคนมาจุกจิกใส่ท่านยังไงก็ใจเย็นๆนะคะไม่ต้องไปสนใจนะคะใจเย็นค่ะเพราะว่าการงานของท่านยังคงเป็นในทิศเป็นไปในทิศทางที่ดีท่านใดที่ทำงานประจำก็ผลงานถือว่าโดดเด่นนะคะผลงานเสร็จทันตามกำหนดเวลาสุดท้ายแล้วทุกๆปัญหาแก้ไขได้ผลงานออกมาดีด้วยโดดเด่นเรื่องการช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะมีข่าวดีนะคะท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติหรือกำลังจะเจรจาพูดคุยผลประโยชน์กับชาวต่างชาติในรอบสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามถือว่าการพูดคุยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างการเงินของท่านยังคงสดใสนะคะชาวลัคนาและชาวราศี กันย์การเงินเป็นรอบสัปดาห์ที่การเงิน ยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีให้จับจ่าย ไม่ว่าท่านนะคะ มีรายจ่ายด้านใดเข้ามาก็ตามท่านจะมีเงินใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายเป็นช่วงที่ท่านบริหารจับจ่ายเงินได้ดีพอสมควรการเงินยังคงเสมอตัวนะคะ รายจ่ายพอๆกับรายรับ และที่สำคัญท่านเองก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังการใช้จ่าย แต่ค่าใช้จ่ายของท่านในรอบสัปดาห์นี้ท่านจะหมดเงินไปกับการ เดินทาง หมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่น เพราะว่าจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านในเรื่องของการเงินด้วยเช่นเดียวกัน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าท่านเห็นคนในครอบครัวเดือดร้อนท่านยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะ ถ้าท่านตั้งใจที่จะช่วยเหลือใคร ให้เงินใครใช้ท่านจะได้ให้ท่านจะได้ช่วย เป็นสัปดาห์ที่ท่านค่อนข้างที่จะมีจิตใจที่อบเอ่ออบอ้อมอารี เป็นผู้ให้ มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ท่านก็ช่วยเหลือได้ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะมีการจำกัดการช่วยเหลือหรือไม่เท่านั้นเอง เพราะว่าตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นด้วยในรอบสัปดาห์นี้ คือพูดง่ายๆการช่วยเหลือคนอื่นท่านจะช่วยด้วยเหตุด้วยผลนะคะ บริหารจัดการเงินได้ดี มีวินัยในการใช้เงิน และไม่มีใครหลอกลวงท่านได้ นะคะ ถ้าท่านจะต้องช่วยเหลือใครก็ตาม จะเป็นเพราะว่าท่านเต็มใจที่จะช่วยมากกว่า ไม่มีใครหลอกลวงท่านได้ด้วย แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องจุกจิกกวนใจอยู่บ้างนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ยังคงเกี่ยวกับคนในครอบครัวบุตรหลานญาติพี่น้อง แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่ามีให้ใช้จ่าย แต่ยังไงก็อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะ ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดีมีเมตตา ซื้อนู่นซื้อนี่ให้กับคนนั้นคนนี้ยังไงก็อย่าเพิ่งใช้จ่ายเพลินนะคะ เพราะว่ารายจ่ายของท่านถึงแม้ว่ายังไม่มีรายจ่ายใหญ่ๆอาจเป็นจำนวนเยอะๆเข้ามา แต่ก็ถือว่ามันจะมีรายจ่ายเข้ามาเป็นระยะระยะรายจ่ายจุกจิกนั่นเองนะคะ ด้านความรักของท่านในรอบสัปดาห์นี้สำหรับคนโสด เป็นสัปดาห์ที่ท่านไม่ค่อยจะ คือพูดได้ง่าย ถ้ามีคนคุย ก็เป็นไปในทิศทางที่ดี มีความสุข มีโอกาสได้ไปนั่นมานี่ด้วยกัน ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ท่านใดที่โสดสนิทจริงๆนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ท่านไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดท่าน ไม่โฟกัสเรื่องของความรัก เพราะว่าช่วงเวลาเนี้ยท่านกำลังตั้งใจที่จะทำงานหาเงินมากกว่า หรือท่านกำลังโฟกัสที่การได้รับความสุขที่ได้อยู่กับคนรอบข้างกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนในครอบครัวมากกว่านั่นเองนะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้ว ชีวิตคู่เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่น นะคะ คนในครอบครัวไม่ ไม่ค่อยนำความอึดอัดใจมาให้ คู่ครองก็ถือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลท่านได้ดี นะคะ คือพูดได้ง่ายท่านพูดอะไรออกไป คนในครอบครัวก็พร้อมที่จะทำตามขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวเรื่องนั้นเรื่องนี้ เขาก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ ท่านมีคนช่วยเหลือนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ ฉะนั้นถ้าติดขัดมีปัญหา ให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคู่ครองคนรักของท่านก็ได้นะคะ โชคลาภของท่านในรอบสัปดาห์นี้ยังนิ่งๆนะคะ ยังไม่มีโชคมีลาภ ถ้าจะมีก็คือว่ามีคนช่วยเหลืออาจจะมาในรูปแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานด้วยนะคะ การงานถึงแม้ว่ามีโอกาสได้ทำงานที่ยาก แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ เพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ ถ้ามีการพูดคุยผลประโยชน์ กว่าจะสำเร็จก็ไม่ง่ายนะคะ คือพูดได้ง่ายจะประสบความสำเร็จแต่ต้องออกแรงนิดนึง ถ้าจะให้ดีให้หาคนช่วยพูดให้หาคนช่วยการันตีในสิ่งที่ท่านกำลังพูดคุยอยู่จะเป็นการดีที่สุดนะคะ เตรียมซ้อมคำพูดให้ดีๆก่อนเข้าไปพูดคุย โดยภาพรวมในรอบสัปดาห์นี้ชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ การงานการเงินของท่านยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ว่ามันจะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้าง อาจจะเป็นการงานหรือการเงิน แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อยโชคลาภมาจากงานนะคะ ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เบาได้เบาในรอบสัปดาห์นี้อย่าเพิ่งเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ แต่ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ถ้าท่านอยากจะขายดี อยากจะมีออเดอร์เพิ่ม ท่านจะต้องพยายามปรับเปลี่ยนการขายเรื่อยๆ อย่าขายแบบซ้ำๆเดิมๆ เพราะว่าคู่แข่งเองก็กำลังพยายามขายแข่งกับท่านอยู่นั่นเองนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกันย์นะคะ ขอให้ท่านนั้นโชคดีมีความสุขในรอบสัปดาห์นี้กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ